โอ้ bet ห้าไหลนอกมาแปดร้อยเจ็ดสิบเศษบาททุกคน เฮ้ยเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก ไหลนอก bet คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเหมือนเดิมเลยทุกวันเลยนะคะทุกคนมาคลิปนี้เรามากับเกม Lucky Neko หรือว่าเกมแมวค่าย พี จี นะคะ ทุกคนทุนมาคลิปนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมาอัดตอนประมาณหกโมงห้าสิบนะคะเพราะว่าตอนแรกอัดไปแล้วตอนประมาณสี่โมงเย็นแต่ว่าแมวแตกมาให้อยู่คลิปเดียวแล้วมันไม่แตกเลยใครก็เลยทิ้งช่วงเวลาไว้ก่อนดีกว่าเออแล้วก็กลับมาอัดอีกทีตอนหกโมงเกือบหนึ่งทุ่มนะคะเว็บที่แคทเล่นอยู่เป็นเว็บเมซี่บูนะคะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะแล้วก็แคทลี่มีกลุ่มรวมยูทด้วยนะคะในกลุ่มนะใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะส่งลงบอกในกลุ่มกันตลอดซึ่งทุกคนสามารถดูเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเว็บเมซี่บูได้เลยนะคะนี่เต้าเดียวก็ซื้อ bet ห้าแตกแมวมานะคะได้มานี่สองพันเจ็ดร้อยนะคะทุกคนนี่สามารถดูเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยนี่เต้าตังเมแต่สาวทำมา สองพัน เติมหนึ่งร้อยถอนไป สองพันหนึ่งร้อย ทุกคนอันนี้คือหน้าฝากถอนเงินเป็นเมซี่บูจริงๆนะใครอยากตามเป็นเมซี่บูเดี๋ยวแคลลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มมาให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะมาเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าทุนหนึ่งร้อยห้าสิบไป bet ห้าเลยทุกคนเชื่อใจแคทลี่ auto ห้าสิบหมุนมันมาแน่มันมาแน่เพราะว่าลายเกมดีลายเกมดีไม่แย่ มาไปลุ้นกันทุกคน อายา อายา ไหลหน่อยนะไหลหน่อยเปิดตัวมาอย่างดี เปิดตัวมาดีจบไม่สวยมันจะไม่ได้นะ โบ๊ะไป เออโอ้โห อุ้ย bet ห้าไหลนอกมาหกร้อยเก้าสิบเอ็ดบาททุกคน เอาเรื่อง เฮ้ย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 ลายเกมสวยจัด ลายเกมสวยจัด <coughs> ไปได้อีกคาดว่ามันไปได้อีก อุ้ยไหลดีมาก เต็มคาราเมลเก็บแมว baby girl ตัวหอมแบบคาราเมล ไม่ดีมันต้องเพลงนั้นแล้วทุกคนอะไรวะติดไมแฟชั่นขุดน้อยเต็มกางเกงอย่าหาเรื่องอ๋อไม่ใช่สิมันร้องว่าเหน็บกางเกงเนาะติดไมแฟชั่นขุดน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง เออเออเออ โอ้โห bet ห้าไหลนอกมาแปดร้อยเจ็ดสิบเศษบาททุกคน เฮ้ยเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ไหลนอก bet ห้า ไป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 กันต่อ โอ้โห bet ห้าไหลดีจัด bet ห้าไหลดีจัดทุกคนลองซื้อกันไหม ไปลองซื้อกันหน่อยมา ไหลนอกดีขนาดนี้ เฮ้ยทุนร้อยห้าสิบบวกขึ้นมาไวมากนะเนี่ยทุกคน ขอลองซื้อหน่อยมาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไหลนอกดีอะมาดูเชิงกันทุกคน มาดูเชิงกัน ไป คนในกลุ่มเขาทุนหนึ่งร้อยเขายังถอนกันตั้งกี่พันเลยล่ะแคทลี่ทุนร้อยห้าสิบก็เอามั่งครับ scatter อีกตัวหนึ่ง จะจ่ายก็จ่ายให้ไม่สุด ไปต่อ โอ้ โอ้ อีกห้าหมุน อีกห้าหมุน ไปไหลต่อ ไหลต่อ ว้า ว้า อะไรครับเนี่ย ซื้อ bet ห้าตุยเลย ซื้อ bet ห้าขาดทุนเดี๋ยวแคปลงกลุ่มก่อน โอ้ยขอเดิน bet ห้าต่อละกันอีกสักห้าสิบหมุนทุกคน แล้วเดี๋ยวแคทซื้ออีกนะคะ เดี๋ยวแคทซื้ออีก เดี๋ยวซื้ออีกแน่ เดี๋ยวมันเจอแคทแน่ มา bet ห้าไหลนอกให้แคทเรื่อยๆ bet ห้ายังไหลนอกให้แคทอยู่เรื่อยๆนะ อืมทุนร้อยห้าสิบของสักสองพันมากำลังดี กำลังดีกำลังดีไปกันต่อ โป๊ะ โป๊ะป้าโป๊ะป้าโป๊ะป้า ไหล เออ ยังได้ ยังได้ ยังไม่ถึงกับแย่นะคะตอนนี้ แต่มันเริ่มไหลทิ้งแล้วนะ มันเริ่มไหลทิ้งแล้ว พันเก้าทุกคนจะขึ้นสองพันปะเนี่ย ไหนขอลอง bet สิบหน่อยสิสักสามสิบหมุน จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม เอ้ยดูมันไหลดิลายเกมมันสวยนะ แต่มันไม่สุดว่ะทุกคน โอ้โห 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 ไป อีกหนึ่งดอก ไป สวย ได้อีกนะ แกยังไหลได้อีกสองพันแล้วทุกคนสวยว่ะ สวยว่ะ อยากลองซื้อ bet ห้า bet สิบแคทว่ากลัวมันจะเสี่ยงไปนะ ซื้อ bet ห้าดีกว่าปิดโบทุกคนถ้าซื้อ bet สิบกลัวเกลือแล้วเราจะไม่ได้ถอนสองพันนะดิ เออ ไปโห scatter ห้าตัวพระเจ้า ซ้ำ bet ห้าอีกรอบสองนะคะ ซ้ำ bet ห้าอีกรอบสอง เออ ไหล ปัง โอ้โห แซลมอนแถวสาม แล้วตัวคูณ เออ ทยอยมา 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 ไหล โอ้โห โบ๊ะเออคือคูณสิบหก เคแถวสอง เคแถวสอง เคแถวสองได้วายต่อนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ซื้อสามเจ็ดห้าดีนะ ไม่ได้ซื้อ bet สิบอะทุกคนดูดิ ดูดิอะ ไหลมาแต่ เค เจ เค เจ สิบทุเลศ มาแต่ตัวถูกเนี่ยนะ สาลาย อุ้ยสาลายเต็มแผงสามร้อยหกสิบ โหกำไรมาเฉยเลยพี่แมว ซื้อสามร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนี้ได้กำไรแล้วนะ ทุนร้อยห้าสิบเราบวกมาสองพันกว่าบาทแล้ว เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปเราไปกันต่ออีกสามหมุน ยังได้เรื่อยๆ โอ้โห มาดิ คูณยี่สิบสี่มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ คูณยี่สิบแปดเลยนะ คูณยี่สิบแปดเลยนะ อีกหนึ่งทุกคน โบ๊ะ เอ้า ไม่เป็นไร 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 ไม่เป็นไรแคทลี่ ถือว่าเราบวกมาเยอะละ เดี๋ยวแคทจะถอนแล้วนะทุกคน ใครอยากตามตามได้เลยนะคะ เมสซี่บูนะ ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ในกลุ่มมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยนะ เออ ในกลุ่มมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ บาทหรือว่า หนึ่งร้อย บาท ใครได้ไปในแต่ละวันนะคะ ไม่ต้องทำยอด ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะ เอาเครดิตฟรีไปปั่นได้กำไรมาเท่าไหร่อยากถอนเท่าไหร่ถอนได้เลยทุกคน เออโอเคไหมเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ ใครที่อยากจะตามก็ตามแคทลี่กันมาได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่มด้วย เวลาเข้ากลุ่มมันจะมีให้ตอบคำถามนะทุกคน เวลาทุกคนตอบคำถามอ่ะ ก็พิมพ์คำมาว่า YouTube Cat Lee หรือว่ามาจาก YouTube Cat หรือพิมพ์คำว่า YouTube Cat ก็ได้นะ ใครที่พิมพ์ชื่อเล่นตัวเองมาแคทไม่รับเข้ากลุ่มเด้อ เออแบบพิมพ์แบบสมอนสี พิมพ์ว่าสมศักดิ์มา พิมพ์ว่าเชอรี่มานี่แคทไม่รับนะคะ เออต้องเข้ากลุ่มมาแล้วก็พิมพ์คำว่ามาจาก YouTube Cat Lee นะโอเคไหม ใครอยากตามตามได้เลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวแคทถอนละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ